เนี่ยครับท่านผู้ชม มันใหญ่นะครับผม
ยาวแท้
มิมต่างจังหวัดปะ
สวัสดีครับผม
เจอแล้วหนึ่งรังมิม
มันก็คือผมหัวน้ำไม่มี
นู่นนะครับผมข้างในเดี๋ยว แปะเอากรรไกรมา เนี่ยนะ จกดีๆนะระวัง ถ้าหัวน้ำใหญ่เดี๋ยวแถวนี้แถวคลองด้วยดอกวัชพืชเต็มเลย มาต่างจังหวัดนะครับวันนี้ เผื่อปุ๊ก มาถือว่าโอกาสมาเที่ยวด้วยนะครับ อ้าวนูพึ่งไม่ใช่เหรออ้วน <laughs> หัวน้ำเบลอเลยทุกคน เดี๋ยวขอตัดนะครับรังผมก็จะไม่เอาไปเนี่ยผูกไว้ที่จังนี่แหละครับผม เอาเสียบกิ่งไว้นะครับ มันก็ออกไปเยอะเลยเห็นไหมนางพญา กิ่งแห้ง กิ่งแห้งครับผม มาลุ้นกันฮึบ ฮึบ โอเค
บอกเลยดิพี่
ไหน
ไปเลย ติดไหนล่ะ
ยัง เนี่ยครับทุกท่านเดี๋ยวล้างผมปล่อยไว้นี่แหละนะครับมันจะมีตัวอ่อนอยู่ช่วงนึงเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมันก็พอกินได้อยู่แต่มันแดงอ่อนนะครับ แต่ไม่เอาไปเพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับ แต่ถ้ารังขาวๆเอาไปเพราะผมมีถังน้ำแข็งมานะครับผม เนี่ยครับท่านผู้ชม มันใหญ่นะครับผม
ยาวแท้
มิมต่างจังหวัดปะ เดี๋ยวไปใส่ถุง อันนี้ผมก็เดี๋ยวผมจะเสริมกิ่งให้มันสักหน่อยนึงให้เผื่อมีหัวน้ำเผื่อคนที่เนี่ยมาเห็นเฮ้ยใครมาทำนะครับผม ใหญ่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเนี่ยเดินไปตลอดนะครับ ให้แม็กทยอยเอารถไปจอดรอนะครับ ก็หากินได้ทุกที่นะเพื่อนๆนะเนี่ยผมมาต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่าบ้านผมมันก็พอมีมานะครับผมมาดูผึ้งด้วยว่า พอผึ้งมันยังไม่ค่อยลงเนี่ย ก็เลยหาดูมิมซะเลย ถุงใหญ่ถุงเล็กเนี่ย
ใหญ่
ขนาดนี้เนี่ย
ยาว
บรรจุสะอาดนะครับ แต่ถามว่ามันเยอะไหมมันก็ไม่เยอะครับแต่ก็ มันเป็นน้ำผึ้งหน้าแล้งนะครับผม ไปครับ โอ้โห เจออีกแล้วท่านผู้ชม อันนี้ นู่นข้างใน มาลุ้นรังกันลุ้นน้ำด้วย ปล่อยผู้ชมไม่เอา อย่างเงี้ยนะครับ คือตัดไปก็ แค่ได้แค่กินนะครับผม น้ำมันไม่มีอ่ะ ต่างกันมากเลยเมื่อกี้เต็มเลยนะครับ ห่างกันอยู่ไม่ถึง100 เมตรนะครับผม ไปดูต่อ วันนี้มาเจอผึ้งหลวงนะครับ ออกมาต่างจังหวัดนะครับผม ผึ้งที่บ้านผมมันไม่ค่อยมีแล้วก็เลยต้องออกหาที่อื่นนะครับ ไม่งั้นผมจะไม่ได้น้ำผึ้งเลยนะครับไปขึ้น ต้องตีนะขอรังอ่อนด้วยผมเอาไปขายนะครับ น้ำจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่บางที่ก็ ดอกไม้ใหญ่มันยังไม่ออกก็มีน้ำมันอาจจะน้อยอาจจะมีแต่เกสรนะครับผึ้งก็ทำรังได้นะครับ พี่แป๊ะขึ้นนะครับผมทุกท่าน ก็ฝากติดตามพี่แป๊ะด้วยนะครับผมเพจพานแป๊ะนะครับ หรือว่าช่อง YouTube นะครับพานแป๊ะเหมือนกันนะครับผม ที่ผึ้งเจาะตาลโหดๆนะครับ ตอนนี้มันหวั่นนะครับผมสังเกตข้างล่างเนี่ยมันชักใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าตอนที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับผม ต้องเตรียมพร้อมนะครับ พึ่งก่อนทำผึ้งให้แตกก่อน เพื่อนยังไงก็ทำผึ้งให้แตกก่อน โอ้โหร้อย นะติดอะไรหนู
ลงเลยพี่
ออกหลากหลาย เป็นเกสรไม้ใหญ่เกสรเครือเถาวัลย์บางชนิดนะครับ ประมาณนั้น มีประโยชน์นะครับ ส่วนอันนี้ก็น้ำนะครับผม เนี่ยเกสรมันเลอะอยู่ ถ้าเราตัดน้ำ ปนกับเกสรมันจะขุ่นนะครับ ตามขอดคอขวดนะครับผม นั่นแหละเราต้องทำให้เอี่ยมน้องๆขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ขึ้นโดยพี่แป๊ะนะครับผมฝากติดตามช่องพี่แป๊ะเราด้วยนะครับผมผ่านแป๊ะผ่านแป๊ะทั้งเพจทั้งใน YouTube นะครับชื่อเดียวกันเลย สวัสดีครับ